ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ไทอีสาน สร้างศิลป์ ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงกบครับวิธีการเลี้ยงกบง่ายๆพอได้อยู่ได้กินอยู่บ้าน พอได้ กิน ในครัวเรือนครับผมบ่ได้เลี้ยงหลาย 2-3 คอก พอได้กินในครัวเรือนแล้วก็ขายบ้างครับเมื่อมีคนมาสนใจมาซื้อก็เป็นการซื้อแบบฮวกครับเอาฮวกมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นคอกผ้าด่างเขียว ล้อมเป็นล็อกเป็นล็อก ใส่ไม้ไผ่ง่ายๆนี่แหละครับไม้ไผ่ไม้ ที่มีเหลือ ไม้ไผ่ไม้เศษ เหลือจากการก่อสร้างเฮานี่แหละครับสังกะสีเก่าๆห่างๆรองพื้นด้วย ผ้ายางครับผ้ายางก็มีขายทั่วไปครับ บ่ แพงครับ100 200ก็ได้แล้วครับมาตัด แล้วก็เอาดินปก เอาน้ำใส่ มีบ่อหลายหลายแบบครับมีแบบ มีหลายขนาด กบแต่ละวัยกบน้อยนี่ครับฮวกเอามาลงบ่อนี่กัดหางเป็นโต นี่ครับน้อยๆกำลังนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องฮวกกำลังกัดหาง เป็นโต บ่อนี้เป็นบ่อฮวกน้อยครับ ว่าบ่อต่อไปก็จะเป็น กบ เป็นกบแล้วครับเนี่ยกบกำลัง โดดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับนี่ เป็นกบแล้วครับบ่อนี่ เลี้ยงง่ายครับอาศัยน้ำเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยคันเหม็นมาเนี่ยก็เปลี่ยนน้ำครับพี่น้อง เพราะว่า กบคันน้ำ บ่สะอาดก็สิเป็นโรคเป็นหยังได้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆ รู้สึกว่าน้ำขุ่นน้ำมีกลิ่นก็เปลี่ยนออกครับพี่น้อง สำหรับอาหารก็เป็นอาหารเม็ด อาหารปลาดุกอาหารกบทั่วไปครับเลี้ยงได้ โลหนึ่งนี่ ได้ หลายครับ ถ้าสิกินคอกส่ำนี้ คอกก็กว้างประมาณ3 เมตร3 คูณ 3นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าสิเฮ็ดส่ำนี้นี่ กบ เพาะไว้อันล็อกละโลก็พอครับ แออัดหลายก็บ่ดีตัวน้อยก็สิถูกตัวใหญ่กิน ครับพี่น้อง แต่ฮ้อนๆก็พอได้อยู่ห่ม ใส่สังกะสีมุงจักหน่อยครับพี่น้อง เลี้ยงขายก็ได้ครับ คันมีพื้นที่หลายๆ เลี้ยงขายรุ่น 6 โตโล 7 โตโลนี่ครับพี่น้อง ก็ได้ขายเรื่อยอยู่เด้ครับ เลี้ยงไว้กินอยู่บ้านเนี่ย คนก็มาซื้อ คนก็มาถามเรื่อยอยู่ ยามอึดหน้าอึดกบมา ยามนอกฤดูหน้าฝนบ่มี ก็พอได้ขายอยู่เด้ครับพี่น้อง เลี้ยงไว้อยู่นำบ้าน พอได้กิน เหลือกินก็ขาย มีคนมาขอแบ่งซื้อเรื่อยๆครับ เลี้ยงง่ายๆครับผม ลองเลี้ยงเบิ่งเด้อครับเด้อ หาพันธุ์ฮวก หาพันธุ์กบ หา มีแบบตัวน้อยขายก็มีครับ ตัวละบาท ตัวละบาท ฮวกกิโลก็แล้วแต่เพิ่นเพาะขาย เพิ่นสิให้เท่าใด 200 300 ครับ มีหลายราคา แล้วแต่เรามักไปเลือกเอาครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ง่ายๆ การเลี้ยงกบ วัสดุง่ายๆ หาไม้ เศษไม้เศษไหลนี่แหละครับ เลี้ยงได้อยู่ได้กินได้ขายพุ้นล่ะครับพี่น้อง นี่เป็นสังกะสีเก่า ไม้เก่าๆ เต็งไว้จักหน่อย กันลมกันหยังกบก็ใหญ่ ได้กิน เหลือกินก็ขายได้ครับพี่น้อง ง่ายๆเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ วิธีการเลี้ยงกบไปได้กินในครัวเรือน เหลือกินก็ขายง่ายๆ ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครับ พอเพียง เลี้ยงพอกินเจ้าของ คันว่าเหลือกินก็ขาย คันอยากเฮ็ดเป็นอาชีพก็ลองศึกษาทีละเล็กน้อยๆ เพื่อได้ประสบการณ์ เพื่อได้ความรู้ก่อนเด้อครับพี่น้อง บ่ทันได้แนะนำอยากให้เริ่มเฮ็ดหลาย ลงทุนหลาย ค่อยๆเฮ็ด สิได้รู้ปัญหา คันเฮาเก่งแล้วเริ่มต้นราคาถูกๆไปก่อน เฮาเก่งแล้วเฮาจั่งเพิ่มปริมาณ มีคนต้องการหลาย มีหม่องส่งหม่องขายก็เลี้ยงขายเลี้ยงส่งได้ครับ เป็นอาชีพเสริมได้ครับ กบ เลี้ยงกบนาครับผม เอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ